ไอ้เรื่องสรีระพระเกจิอ่ะ คือมันคุยเสียงดังไป สอนเป็นธรรมะไม่ต้องไปสอดเสียดกับอะไรมันก็จะดีกว่า ความเชื่อมันก็ต้องมี ตัวยึดจับด้วย เราบอกว่าเราเป็นพุทธ เราก็ต้องกลับมาดูว่าพุทธของเราจริงๆมันเป็นยังไง ถ้าพุทธของเราที่เราเข้าใจ พุทธของเราที่เราเข้าใจเนี่ย เป็นธรรมะ ที่ต้องดูจากพระไตรปิฎกก็ไม่ผิดนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บางสายก็บอก ใช้จิตภาวนา สมาธิภาวนา ให้จิตรวมเป็นสมาธิ เอาสมาธิพิจารณาภายใน ไม่ต้องส่งออกไปไหน พิจารณาลำดับ ขั้นตามที่อยู่ในพระไตรปิฎก กระแสธรรมะ ตอบยากเหมือนกันว่าทนายเสียหายเยอะจากปี 67 ไหม ชาวบ้านเสื่อมศรัทธาเยอะเลยต้องมาเกาะกระแสทางธรรม คงไม่ขนาดนั้นมั้ง คงไม่ขนาดนั้นหรอก เพราะทนายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม ยังไงคุณก็ต้องมีทนาย เวลาคุณมีคดีความ เพราะกฎหมายกำหนดไว้ ถ้าถามว่าคนจะไปทะเลาะกันเรื่องการสอนธรรมะ ทะเลาะกันก็ดี ก็จะได้เห็น การแลกเปลี่ยนทางธรรมกัน การแลกเปลี่ยนทางธรรมกัน ว่าองค์ธรรมแต่ละคนเป็นยังไง องค์ธรรมยึดพระไตรปิฎกเป็นตัวตั้ง ก็ไม่ผิดนะ พระไตรปิฎกก็ถูกแล้ว แต่ตาม หลักศาสนาเราเชื่อแบบไหน เราก็ต้องไป ดูเอา ครูบาอาจารย์เราสอนมาตามความเชื่อแบบไหน ก็ต้องไปดูเอา ไม่ผิดหรอกที่จะมีความเห็นต่างกัน แต่เราต้องคุยกันก่อน ต้องคุยกันตั้งแต่ตอนจะเริ่มไลฟ์ จะเริ่มพูดก่อนว่าธรรมะที่ผมจะสอนต่อจากเนี้ย ผมเอามาจากไหน เอามาจากความเข้าใจที่ผมอ่านพระไตรปิฎกเอง หรือเอามาจากพระไตรปิฎก หรือเอามาจากที่ผมเป็นปัจจัตตังเข้าฌานสมาธิไปดู พบเห็นด้วยปัจจัตตัง และเอาปัจจัตตังนั้นมาสอน ที่บางคนอาจจะบอกว่าธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ อย่างบางคนก็จะบอกว่าธรรมะ บางคนก็จะบอกว่าพุทธ คือ เรื่องฝืนธรรมชาติ พุทธคือเรื่องฝืนธรรมชาติ ไม่ฝืนธรรมชาติยังไงอ่ะ คุณฝึกศึกษาธรรมะเพื่อจะให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อปกติจิตมนุษย์เราต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด แต่คุณจะฝืนธรรมชาติไม่เวียนว่ายตายเกิด บางคนก็จะบอกว่าธรรมะเป็นเรื่องของธรรมชาติ ผมก็ว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นเรื่องของธรรมชาติก็แปลว่ายังยอมรับกันในการเวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าบอกจะไปพระนิพพานก็คือไม่ยอมรับการเวียนว่ายตายเกิด ก็แปลว่าเป็นการฝืนธรรมชาติ ฟังธรรมให้มันสบายใจ ใจร่มๆ ฟังธรรมให้มันสบายใจ ใจร่มๆ ฟังธรรมแล้วเอาไปปฏิบัติ ไปแสวงหากันต่อเอา อย่าฟังธรรมแล้วเอามาจับผิดคนนั้นคนนี้ ฟังแล้วมาจับผิดคนนั้นคนนี้ มันก็ไม่ได้แสวงหาธรรมกันทั้งหมด แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับ ถ้าตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์กัน แบบนั้น ทุกคนก็ต้องเชื่อ แต่จะไปบังคับให้เขาเชื่อคงไม่ได้ มันเป็นเรื่องความศรัทธา จะไปบังคับให้เขา เชื่อคงไม่ได้ แต่เราสามารถแลกเปลี่ยนมุมมองที่เราแตกต่างกัน เพื่อปรับจูนให้ได้ว่าเราทำไปเนี่ย คือทุกคนตั้งมั่น คือวันเนี้ยทุกคนที่ออกมาพูดเรื่องธรรมะเนี่ย ตั้งมั่นกันว่า อยากจะเผยแพร่ธรรม แล้วก็อยากให้การเผยแพร่ธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่มันดีที่สุดใช่ไหม <coughs> แต่มันอาจจะมีบางมุมที่มันตรงกันตรงข้ามกัน หรือมันตรงหรือมันเห็นด้วยกันได้ เราก็ต้องมาปรับดูว่าอันไหนมัน ตรงไหนกันแน่ที่มันต่างกัน ถ้าเราบอกว่า เราเอาธรรมะในพระไตรปิฎก มาดัดแปลงหรือมาประยุกต์ และเผยแพร่ให้เข้ากับยุคสมัยให้คนเข้าใจง่ายเป็นเรื่องที่ผิด เราก็ต้องบอกเลยว่าถ้างั้นอย่าทำ และถ้าเกิดไม่ทำคนจะเข้าใจพระไตรปิฎกได้ง่ายขึ้นไหม เพราะมันอ่านยาก มันก็มีมุมมองที่แตกต่างกัน บางทีเด็กๆ หรือว่าญาติโยมมาฟังธรรมของอาจารย์เบียร์ แล้วอาจจะอยากศึกษาธรรม พอเห็นมหาหมีพูดว่าอาจารย์เบียร์สอนผิด อาจจะอยากศึกษาของที่มันถูก ก็อาจจะกลับไปอ่านพระไตรปิฎก หรืออาจจะไปบวชเป็นพระเพื่ออ่านพระไตรปิฎก แต่มหาหมีคิดว่าจะมีกี่คนที่ สงสัยแล้วไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกขนาดนั้น แต่เชื่อว่ามีแหละ แต่คงจำนวนไม่เยอะ คงจำนวนไม่เยอะ ทางออกจะเป็นยังไง ทางออกมันง่ายนิดเดียวครับ บอกมาก่อนว่า ก่อนที่จะพูดกันนะเรื่องพุทธเนี่ย เรากำลังพูดถึงพุทธในมิติไหน พุทธที่อยู่ในไทย หรือพุทธที่อยู่ต่างประเทศ เพราะบางนิกายก็ไม่เหมือนเรา แต่เป็นพุทธไหม ก็เป็นพุทธเหมือนกัน เราก็ต้องยอมรับ ในความแตกต่าง แม้แต่พุทธด้วยกันทั่วโลกก็ยังมีแตกต่าง สายธรรมก็ยังมีแตกต่างกัน ยิ่งเราไปยึดว่าธรรมไหนเป็นธรรมที่ถูกต้อง ก็ยิ่งเป็นการยึดติด เป็นการยึดติด แต่ถามว่ามันแปลกไหมก็ไม่แปลก เป็นการยึดติด เพราะยึดจากภายนอก ยึดจากสิ่งที่คนพูดภายนอก ไม่ได้เอาจากภายในไปสอน ถ้าเอาจากภายในไปสอนเนี่ย ไม่ทะเลาะกันหรอกครับ ต่างคนก็ต่างแสวงหาปัจจัตตังของตัวเอง ว่าเดิมปัจจัตตังของตัวเองเป็นเช่นใด ถ้าแสวงหาจนเจอก็ไม่อยากจะ มันเป็นปัจจัตตัง มันทำให้ไม่สามารถเอามาโอ้อวดได้ เพราะคนอื่นเขาไม่ได้เห็นด้วย แต่มันก็มีโอกาสเพี้ยนได้ เพราะงั้นก็ถึงต้องมีครูบาอาจารย์คอยสอน หรือบางคนอาจจะบอกว่าปัจจัตตังที่แสวงหาอยู่ไม่ใช่พุทธ ก็อาจจะใช่ก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ปัจจัตตังบางคน ก็เป็นพ่อแก่ เป็นฤาษี เป็นเทพ มีไหม มี แต่มีน้อย ส่วนมากของเก๊ เขาก็เอาปัจจัตตังที่เขามี สลับเป็นพระศึกษาธรรมะได้เหมือนกัน คุยเรื่องธรรมะ คุยเรื่องพุทธ บางคนเข้าใจก็เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องของการแสวงหาธรรมของแต่ละบุคคล ว่าธรรมของแต่ละบุคคล ฟังแล้วเป็นยังไง แสวงหาแล้วเจออะไร เจออย่างที่พระพุทธองค์ อยากให้เราเจอไหม วิธีการที่จะไขเข้าไปแล้วเจอธรรมะที่พระพุทธองค์หาไว้เจอน่ะ ท่านทำยังไง เราเดินตามด้วยวิธีการไหน ถนนน่ะมันมีหลายสาย แต่สุดท้ายปลายทางต้องกลับมารวมที่พระนิพพานใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอาพระนิพพานเป็นตัวตั้ง เป็นตัวกำหนดว่าทำให้ทุกคนไปถึงได้ยังไง อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ต้องบอกว่า ฟังธรรมแล้วจะไปถึงพระนิพพานได้ยังไง มหามีก็ต้องบอกว่าดูพระไตรปิฎกแล้วจะไปถึงพระนิพพานได้ยังไง ถ้าพูดอย่างเงี้ยน่าฟัง ถ้าพูดอย่างเงี้ยน่าฟัง พูดอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะอยากรู้ว่า เขามีธรรมะ ของพุทธที่เขาแสวงหากัน อยากจะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยน อยากจะเอาอะไรมาแสดงธรรม พูดเป็นธรรม พูดให้มันเย็น มันก็เย็น พูดเป็นธรรม พูดให้มันร้อน มันก็ร้อน มันไม่ได้พูดง่าย และมันก็ไม่ได้พูดยาก การตลาดก็ไปดูสาธุเอา ใน Netflix เขามี เป็นละครซีรีส์ ถ้าเราพูดถึงการตลาด ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียก็เหมือนการตลาด การตลาดดี คนก็ศรัทธา การตลาดน้อย คนก็ไม่รู้จัก บุญก็คือความสุขนี่แหละครับ ทำบุญแล้วมีความสุขไหมล่ะฮะ ทำแล้วมีความสุขก็ทำต่อไป ทำแล้วเป็นความชั่วก็อย่าไปทำ ทำแล้วทุกข์ก็อย่าไปทำ ทำแล้วคนอื่นเขาติเตียนว่าเราชั่วแต่เราคิดว่ามันดีก็อย่าไปทำ ทำแล้ว ทุกคนสรรเสริญ ก็ทำต่อไป ก็อย่างที่บอกไงครับ คุณต้น ปัจจัตตังของแต่ละคนน่ะแตกต่างกัน ปัจจัตตังความเข้าใจคำว่าบุญของท่านอาจจะแตกต่างจากผมก็ได้ บุญของผมนี่อาจจะหมายถึงการนั่งสมาธิส่งแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่ใช่การถวายการให้ด้วยสิ่งของ โดยการกำหนดจากภายใน กำหนดสมาธิ ให้ เจตนาดีแต่การสื่อสารไม่ดีมันก็ไม่น่าฟัง มันอยู่ที่นิสัยคน บางคนก็บอกจริตของคน ว่าจริตของแต่ละคนเป็นยังไง ก็ในหมู่ของ ชาวพุทธที่ศึกษาพระไตรปิฎก ผมว่าก็ยังมีข้อโต้แย้ง มีสิ่งที่คุยกัน เวลาเราพูดถึงบุญกับบาป ผมนึกถึงคำคำหนึ่งที่อยู่ในศาสนาพุทธก็คือคำว่ากรรม กรรมเป็นตัวกำหนด ทำกรรมสิ่งใดไว้ กรรมสิ่งนั้นก็จะกลับมา จะกลับมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง กลับมาในแบบที่มองเห็นและมองไม่เห็น เจ้ากรรมนายเวร <laughs> ถูกคุณต้น ก็สิ่งที่คุณต้นยึดถือน่ะ ก็คือการนั่งอ่านหนังสือจากตามตำรา ซึ่งผมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ธรรมะของแต่ละคนน่ะยังมีความต่างกัน แต่เรามองเป้าหมายไปปลายทางถึงพระนิพพาน คือบอกแล้วผมไม่ได้จบปริญญาจะให้ไปนั่งอธิบายตอบแบบแพรรี่ผมทำไม่ได้หรอก เพราะไม่ได้จบมาทางสายวิชาการทางศาสนา เราแค่บอกว่าพอคนเขา มีประเด็นกันเรื่องของคำสอน เราก็บอกมันก็ดีคนมีประเด็นกันเรื่องคำสอนศาสนาพุทธ คนจะได้หันมาสนใจเรื่องศาสนาพุทธ แต่ถ้าถามผมว่าแล้วเรามองคิดเห็นยังไง เราแสวงหาธรรมด้วยวิธีการแบบนี้ เราก็นั่งดูอย่างนี้ สุดท้ายมันได้คำตอบมาว่าเป็นปัจจัตตังของแต่ละบุคคล นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรารับรู้มาภายในเมื่อมี ภายนอกมากระทบ เรารู้สึกแบบไหน เราวางอารมณ์ได้ไหม ก็เหมือนที่มีคนถามว่าอันไหนใช่ ถ้าเรามีคนบอกว่าไอ้ที่รณรงค์พูดนั้นผิดผิดผิด รณรงค์รู้สึกโกรธไหม ก็ไม่โกรธหรอก มันเป็นปัจจัตตังของผม มันเป็นการรับรู้ของผม มันเป็นการรู้ได้ด้วยตัวเองของผมเอง ไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้ไปเอาคำสอนคนอื่นเป็นตัวตั้ง แต่เราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ค่อยๆเรียนรู้ เรียนรู้ได้มากได้น้อยก็ตามแต่ กำลัง ปัญญาของเราอ่ะ หรือเราอาจจะดูแล้วเราอาจจะไม่รู้เลย พอไม่รู้เลย เราก็ต้องแสวงหาให้มันรู้ ศีล สมาธิ ปัญญา รักษาศีล นั่งสมาธิ เข้าสมาธิ แล้วเอาสมาธิ ภาวนา ภาวนาตาม ภาวนาก็คือการคิดนั่นแหละฮะ คิดตามพระไตรปิฎก แต่คิดด้วยสมาธิกับศีล ไม่ได้ไปคิดด้วยสมาธิ ด้วยการอ่านเลยโดยทันที <coughs> เพราะงั้น ธรรมของ ผมก็อาจจะต่างจากคนที่เขาถือพระไตรปิฎก ถ้าผมไปนั่งสนทนากัน ผมก็คงเป็นฝ่ายผิด <laughs> ผมก็คงเป็นฝ่ายผิด เพราะผมเข้าใจไม่ตรงตามพระไตรปิฎก เพราะเราเอาพระไตรปิฎกเป็นตัวตั้ง คือยิ่งมีการพูดถึง ยิ่งมีการ โต้แย้งกันเราอาจจะได้เห็นไง คือถ้าไม่ใช้ อารมณ์ ไม่ใช้อารมณ์พูดกัน ใช้เหตุและปัจจัย หรือใช้อารมณ์ด้วยเย็นๆพูดกัน มันก็จะเข้าใจกันได้ แต่มันไม่สนุกเวลาไปอยู่หน้าจอทีวี ถ้าคุยกันด้วยอารมณ์ขึงขังอารมณ์เดือดดาล มันสนุกในหน้าจอทีวี ในหน้าจอไลฟ์ ทนายแนะนำให้คนเบี้ยวหนี้กัน มันก็อยู่ที่ว่า